กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับ มื้อนี้ออกมาจากบ้านนะครับ ออกมาการหาถ่ายคลิป ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนะครับ จะเข้าไปป่านะครับ ไปหาก้านเขียดกะปาด เป็นป่า เส้นทางนะครับ ภาพก็สิสั้นๆ เลยนะครับ โอ้โห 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 โอ้ รถเลย จับมือเดียวนะครับ ฝนตกนะครับ โอ้โห เจิด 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 ขนาดค่อยขับแล้วนะครับ ทางก็จะเป็นป่านะครับ ไปหาก้านแมงดา ก้านเขียดกะปาดนะครับ ก้านแมง ก้านหยังนั่นนะ โอ้ ขี้ตม โอ้ เจิด โอ้ เสียงฮ้องสนั่นเลย เดี๋ยวจอดรถไว้ก่อน เสียงเขียดฮ้องสนั่นเลยพี่น้อง ฝนเพิ่งตกนะครับ ควันกะ มื้อนี้มีมาคนเดียวนะครับ ก็มีสุ่มอันนึงนะครับ แล้วก็มีด มีดพกนะครับ เพื่อให้อุ่นใจนะครับ พี่น้องเอ้ย เขียดกะปาด เขียดกะปาด อู้ หญ้าหลาย เลี้ยงงัวเด้ เอานับเงินนับทองมาเด้ นี่ เขียดกะปาดนี่ กัด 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 โอ้ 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 ตกหลุม โอ้ งู งูครับ งู งู งูเห็นบ่ครับ เห็นบ่พี่น้อง มางู โอ้ย ว่าจะเข้าไปเอาเขียดกะปาด เขียดกะปาด เจองู จักงูหยังพี่น้องเอ้ย เบิ่งร่องรอยคือมีคนมาหากิน มาหาแล้วครับ ก่อนหน้านี้ เขียด นี่ครับ นี่ เขียด เขียดน้อยนี่หลายขนาดครับ เดี๋ยวถ้ามันหลายหรือก็สิเก็บ เดี๋ยวสิหาเบิ่งแมงดาก่อน เขียดนี่ นี่ มีแต่เขียดนี่ครับ หลาย หลาย หลายเขียด หลายอยู่เด้ครับ ลูกเขียดกะปาด หอย หอย น่าจะเป็นฮอยงัวฮอยควายนะครับนะ เพราะว่าเป็นหย่อมๆ แบบนี้ เพิ่นลงมากินน้ำ แต่ก็สิหาลองเบิ่ง เดี๋ยวสิเก็บตอนขากลับ ท้องฟ้าก็แมบเหลื่อมนะครับ เขียดกะปาดลง ไข่มันนะครับ ฟ้าแมบเหลื่อมนะครับ กะย้านอยู่นะครับนะ แต่ก็ต้องระวังนะครับ ถ้ามีเสียงฟ้าฮ้องกะสิได้เลิกถ่ายนะครับ ก็ออกมาหาก้านให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนะครับ ตรงนั้นก็เสียงใกล้ๆ งูนะ ฮ้อง ฮ้องอยู่นะครับ เพลินนะครับ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องนะ ออกมานำท้องทุ่งเฮาแล้วนี่ เสียงมันก็สิเพลินนะครับ แต่ก็วังเวงจักหน่อย เดี๋ยวเก็บเขียดน้อยก่อน ถ้าบ่ได้อย่างอื่นก็เก็บเขียดน้อยนี่ละ อึ๊บ นี่ครับ ลูกเขียดกะปาดครับ แม่มันยังฮ้องอยู่ป่าเลยครับ รอบบริเวณนี้ก็มีแต่ป่าทั้งหมดนะครับ นี่ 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 หนึ่งตัว โอ้ย เล็กโพด บางทีถ้าต้นไม้ ถ้าฝนตกคักๆ นี่มันอากาศร้อนมันก็จะขึ้น ฝนตกมันจะขึ้นไปวางไข่อยู่เทิงต้นไม้พู้นนะครับ นี่ เห็นบ่ครับ นี่หนึ่งตัว จุ๊บ นี่ แสดงว่าฮอกมันอยู่ในป่าหญ้านี่นะครับ ก็อยากลงมาไข่แล้วนี่ เฮ้ย ไปแล้ว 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 อ่ะ ตาม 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 นี่ นี่ก็หนึ่งตัว อ๊บ นี่ แมงดาก็บ่มีไข่ได้ พี่น้องเอ้ย ยังบ่ลงมาบ่ ย่างหาจนรอบละ จนทั่วเบิดละ บ่มีไข่ เขียดน้อยนี่หลายขนาด เก็บเขียดน้อยนี่ล่ะ งามอีหลีครับ ไข่มัน สีขาว นี่ครับ เสียงดัง นักร้องเสียงดังครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่นะครับ ร้องแอบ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  เสียงดังๆ นะครับ เดี๋ยวเก็บเขียดน้อยนี่แหละครับ เก็บได้พอกินแล้วก็จะกลับ สิพาเก็บเขียดน้อยนะครับ กลับ เพราะว่าเบิ่งท้องฟ้าแล้วก็บ่เป็นใจละนะครับ หลายขนาดครับ อึ๊บ นี่ ปึ๊บ ได้พอกินก็พอ อึ๊บ นี่ นะครับ นี่ นี่ไง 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 นี่ เพียบเลย นี่ โอ้ เสียงฟ้าฮ้องละ กึ๊บ นี่ กึ๊บ สอง ได้พอหมกแล้วก็กลับแล้วครับ อันนี้ตัวเบิ่มเลย อึ๊บ นี่ โอ้ เขียดกะปาด เขียดกะปาด นี่ หนึ่งตัว โอ้ หนึ่งตัว สองตัว ใกล้ๆ นี่แหละ ใกล้ๆ นี่แหละ ดูสิ หายาก ไม่เห็น ตัวเล็กๆ ร้องเสียงดัง ตัวนี้แหละครับ เสียงดังๆ นี่ กะสิได้โตลูกอ่อนมันนะครับ กะได้พอกินละ พอ กะสิได้กลับแล้วครับ แมงดาก็ยังบ่ลงนะครับ ก็มาเลาะเบิ่งแมงดา เบิ่งเขียดกะปาด เพิ่นก็น่าจะดึกนะครับ แต่ว่าเราก็มื้ออื่นก็มีสิได้ไปเฮ็ดงานนะครับ ก็เลยต้องเอาแต่พอได้นะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่า ขอบคุณนะครับ ช่างเดี่ยวก็ทะยานขึ้นไป 13,000 แล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณไม่ว่า FC ใหม่ FC เก่านะครับ ก็ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปนะครับ ถ้าวันไหนสภาพอากาศเอื้ออำนวยก็จะถ่ายคลิปให้ FC ได้เบิ่งนะครับ ถ้ามื้อใดอากาศฝนตกกะ เนื่องจากโทรศัพท์เฮามัน กันน้ำบ่ได้นะครับ ก็บ่ได้ถ่ายนะครับ ก็สิมีคลิปสั้นลงไปให้ FC ได้เบิ่ง พอได้บ่ได้หายไปจากหน้าจอนะครับ ก็พรอันใดที่ล้ำเลิศนะครับ ความสุขใดที่มีนะครับ ขอให้ FC อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ โอ้ ฟ้าแมบเหลื่อมขนาด